เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา ณ ห้องอัศวินแกรนด์ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่ กรุงเทพ พันตำรวจเอกชัยวัฒน์ บูรณะ ผู้กำกับฝ่ายทะเบียนประวัติ 2 กองทะเบียนประวัติอาชญากร พร้อมด้วยเด็กหญิงธมลวรรณหรือน้องเอิญ เด็กหญิงวิมลวรรณ ทรายสถิต หรือน้องเพชร ร่วมกิจกรรมสัมมนาวิชาการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพ ของกองนวัตกรรมและวิจัย กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข และยังได้เปิดตัวเพลงมดงานสู้ภัยโควิด -19 ที่แต่งขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ปฏิบัติงานและประชาชนที่ได้รับผลกระทบในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา พันตำรวจเอกชัยวัฒน์ บูรณะได้กล่าวว่า กิจกรรมนี้ตนเองได้รับเชิญจากกองนวัตกรรมและวิจัยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ร่วมงานดังกล่าว และได้ร่วมร้องเพลงมดงานสู้ภัยโควิด -19 กับสถาบันป้องกันโรคเขตเมือง เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกด้วย โดยเพลงมดงานสู้ภัยโควิด -19 นั้น ตนเองได้แต่งเนื้อทำนองเกิดจากแรงบันดาลใจ อยากให้กำลังใจทุกๆท่าน คนทำงานที่ต้องประสบปัญหาต่างๆในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมา โดยได้เชิญเด็กหญิงธมลวรรณ พุ่มเจริญ หรือน้องเอิญนักร้องจาก Star Maker Academy ที่มาช่วยเล่นไวโอลิน และเด็กหญิงวิมลวรรณ ทรายสถิต หรือน้องเพชร แชมป์กีตาร์เยาวชนระดับโลกมาร่วมบรรเลงด้วย เพลงมดงานสู้ภัยโควิด -19 โดยพันตำรวจเอกชัยวัฒน์ บูรณะ เป็นผู้ประพันธ์คำร้องทำนอง รวมถึงเป็นโปรดิวเซอร์และผู้ขับร้องเอง เด็กหญิงธมลวรรณ พุ่มเจริญ ไวโอลิน เด็กหญิงวิมลวรรณ ทรายสถิต กีตาร์โซโล่คริสพรหมชัดรายงาน
หากวันนี้เธอเหนื่อยล้า ฉันจะพาเดินก้าวไป ให้ความทุกข์นั้นจางหาย เป็นกำลังใจให้กับเธอ ด้วยหน้าที่อันแสนกว้างไกล พร้อมกายใจสู้เสมอ ยอมเสียสละเพื่อชีวิตเธอ เฝ้าเคียงข้างเธอให้ปลอดภัย เหล่าอาสาค้นหาโรคภัย หยุดโลกร้ายเพื่อมวลชน เหล่านั้นพร้อมอุทิศตน เพื่อให้สังคมนั้นปลอดภัย
สอบสวนโรคคือหน้าที่ โรคภัยนี้ต้องจางหาย
หยุดแพร่ระบาดเชื้อไวรัสได้ พร้อมใจกายเราทุ่มเท
ขอทุกคนจงมั่นใจ พร้อมร่วมใจสู้เสมอ
สปคม.จะดูแลเธอ เฝ้าเคียงข้างเธอตลอดไป สอบสวนโรคคือหน้าที่ โรคภัยนี้ต้องจางหาย หยุดแพร่ระบาดเชื้อไวรัสได้ พร้อมใจกายเราทุ่มเท
ขอทุกคนจงมั่นใจ พร้อมร่วมใจสู้เสมอ สปคม.จะดูแลเธอ เฝ้าเคียงข้างเธอตลอดไป
สปคม.เฝ้าดูแลเธอ อยู่เคียงข้างเธอตลอดไป
สอบสวนโรคคือหน้าที่ โรคภัยนี้ต้องจางหาย หยุดแพร่ระบาดเชื้อไวรัสได้ พร้อมใจกายเราทุ่มเท